นี้เราจะ มาทำการเมนู ผัดมักกะโรนีกะเพรานะคะผัดกะเพรามักกะโรนีเราก็จะมีมักกะโรนี เดี๋ยวเราเอาไปต้มนะคะก็จะมีกะเพราค่ะ ไส้กรอกชีสค่ะ กระเทียมเราใช้พริกแห้งนะคะวันนี้ เราไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็มาเตรียมน้ำไว้ต้มมักกะโรนีเรานะคะ เติมให้เติมน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วรอน้ำเดือดนะคะเดี๋ยวเรามาเอามักกะโรนีใส่กันนะคะ ในระหว่างเรารอน้ำที่เราจะต้มมักกะโรนีนะคะเราก็มาหั่นเครื่องรอไว้เลยนะคะ กระเทียมกับพริกเราจะไม่ตำนะคะใช้หั่นเอาค่ะ หั่นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่น้ำเราก็เดือดเลยนะคะก็ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลย ตอนนี้มักกะโรนีเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำเย็นกันเลยค่ะ เปิดน้ำใส่เลย นุ่มมาก นุ่มพอดีเลยนะคะ ไม่ไม่เละ อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเราต้มเราใส่น้ำมันแล้ว ก็จะไม่ไม่ติดไม่เกาะกันนะคะ แล้วเราเอาไปผัดกันเลยนะคะ แล้วเรามาผัดกะเพรา มักกะโรนีกันนะคะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ อืม ใส่พริกเลยนะคะ ใส่ไส้กรอกเลยค่ะ ใส่มักกะโรนีเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงนัวนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เราจะใส่ถั่วฝักยาวไปหน่อยนะคะ ใส่กะเพราเลยค่ะ ปิดไฟเลย ตอนนี้เราก็ได้ผัดกะเพรามักกะโรนีแล้วนะคะ ผัดกะเพรามักกะโรนี ไส้กรอกเราก็ฮอทดอกเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆหน้าตาเป็นคะ ทำทานเองได้ เมนูง่ายๆสไตล์ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ถูกใจ ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ